สมรักล่าสุดจิตใจย่ำแย่ เผยเหตุหย่าเมีย จบเรื่องจะไปอยู่ต่างประเทศ สมรักษ์ คำสิงห์เผยสภาพจิตใจล่าสุดย่ำแย่มาก เผยเหตุที่หย่ากับภรรยา พร้อมบอกว่าจบเรื่องนี้จะบินไปอยู่ต่างประเทศ เบื่อสังคมแบบนี้ จากกรณีข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมไทยในตอนนี้ เมื่อสาววัย 17 ปี เข้าแจ้งความล่วงละเมิดเด็กอายุ 17 ปี ทำเอาเป็นข่าวใหญ่ครึกโครม และอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง ก็ออกมายอมรับว่าได้พาสาว 17 ขึ้นโรงแรมจริง แต่เมื่อรู้อายุแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ ไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวหา ด้านสมรักษ์ คำสิงห์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ยืนยันว่าไม่ได้ขืนใจเด็กด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย และนักชกเหรียญทองโอลิมปิก ไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่ยอมรับว่าไปโรงแรมจริง อยู่ในห้อง2ต่อ2ด้วยกันจากนั้นสมรักษ์ คำสิงห์ได้เผยว่าได้หย่าภรรยาอ้อยเสาวนีย์ คำสิงห์ได้2 เดือนเศษแล้ว แต่ไม่ได้บอกใครก่อนเกิดเหตุดังกล่าว ตอนนี้กระแสข่าวค่อนข้างแรง สมรักเผยไม่อยากพูดอะไรแล้ว ให้เป็นเรื่องของทนาย สภาพจิตใจตัวเองตอนนี้จิตใจย่ำแย่มาก ใครจะไปคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ยืนยันไม่ได้ไปข่มขืนใคร ไม่ได้ฉุดกระชากใครส่วนเหตุที่หย่ากับภรรยา2 เดือนแล้วนั้น สมรักเผยว่าก็ไม่มีอะไรหรอก เราก็มีเหตุผลของเรา ไม่ได้ทะเลาะกัน ลูกๆก็ให้กำลังใจ และยังเปิดใจอีกว่าหลังจากจบเรื่องก็จะไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะเบื่อสังคมแบบนี้ล่าสุดสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้โพสต์ความคืบหน้ากรณีของสมรักได้โทรไปคุยกับเด็กอายุ 17 คู่กรณีอีกรอบ ซึ่งได้ความว่าสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกกล่าวกับช่อง 3 ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาตนได้โทรศัพท์คุยกับหญิงอายุ 17 ปีที่เข้าแจ้งความว่าถูกพาเข้าโรงแรมทำอนาจารโดยได้ถามน้องว่าทำไมถึงแจ้งความทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดที่พูดกันเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน